เปิดบ้านแล้วเปิดโชคเปิดลาภโอ้โหไปเข้าไปเลยชยันโตไปเลย เอ้าชยันห้องเสร็จปุ๊บ ผ่านไปได้สักเดือนในมีโยมมาจากอังกฤษมาขอเป็นโยมอุปถาก เอออุปถากถวายให้เดือนละห้าร้อยปอนด์ เราเน้นๆนะโยมอ่าแล้วก็ประมาณสามสี่ปีนั่นแหละโยม แล้วก็ ตอนจะบวชก็ลองอีกนะโยมเออเจ็ดวันอยากได้เงินสักล้านหนึ่งได้ล้านสี่เลยโยม เออเพราะว่าอยากทำบุญไงอ่า ก็ หลังจากนั้นก็ท่องตลอดโยมอ่า
นะเมตังสเมตาปะทันตา วิกิตจิตตา ปริตัง หานัน ตุ
อธิษฐาน
สัพเพ กาเม โลมหาวิโลเมธังกะโลมหายาโสสารนังกะโลโลกะเมวะโตระติวัตโนโสปิโตโคนะสัมปันโนอนุมัตตสิจานุตตโมปะทุโมพุทธวรทักขินโยอนุตตโรสังฆา
ว่า ตละมะคัมมะ
สัพพะโลกาปะมุญจาเรนังสัทธังสุตวาปรเนมิตวสวัสติเทวาสัตมโนสาเวโลมสุขลโภชงสีหาเปียปฏิปาชายชายวรุณโมขยาตาชิตชิตเสนาลีปุณสุตินรดีชายชายสุขาสุขาชีวิชายชายธรณีทะเลสทาสุชายาชายชายธรณีสานตินสทาชายชายมัง
เออเชียงแสนนี่เก่านะเนี่ย อันนี้ยุคต้นต้นนะนะเออต้นเลยนี่นะหน้าโบราณนะยุคต้น สาธุ
ที่ว่าถ้าเป็นต่อวันที่ยี่สิบเจ็ด
มีครบทุกสมัยเลยนะ เอออันนี้เป็นสามสีเนี่ยโยมครูบานะ ใช่ไหมสมัยก่อนนะแต่ไปดู อันหลวงพี่นะ
ไม่รู้ไม่รู้ปางอะไรครับ
ยิ่งยิ่งเอา ยิ่งเช็ดยิ่งเลอะแต่ว่าถ้าเอาน้ำมันจะไม่เลอะ เข้าใจไหม เออ ต้องใช้น้ำมันพายเลยนะ มัน สัมปจิตฉามินาสังสิโมภมาจมหาเทวา สัพเพยักขาปลายันติโอมาจมหาเทวาพิลาภาพันตุเมมหาปุญโญ วาจา
สิทธิวาจา
ตถาคโต
ตถาคโต
สิทธิลาโภ
สิทธิลาโภ
นิรันตรัง
นิรันตรัง
สิทธิธุเปลี่ยนจากสาธุเป็นแสนล้านแสนล้าน
แสนล้านแสน
แสนล้าน
แสนล้าน
ล้าน
แสนล้านสา
แสนล้านสา ธุสาธุสาธุตั้งจิตที่ฐานที่ตน
ทาขิเน
ทักขิเนทุกสิ่งที่คิดทุกจิตที่ทำทุกคำที่พูดทุกสิ่งที่อธิษฐานทุกดวงจิตที่ปรารถนา จงสำเร็จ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 สมปรารถนาจงรวยจงเฮงจงโชคดีจงเป็นเศรษฐีแสนล้านนะโมพุทธายะอโรคยาปริวาราภาสันติตังมังคลังวิสัสสมุญตินิพพานังปรมังสุขัง สาธุ บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานี่เลย โชคดี
สโกโชจะโสโชจะสุวโชจะสมุโทอนาติมานิสันตุสโกจะสุภโกจะปะกิโจจะสัลลาหุภาวุ
ฉันได้ปากกาไหม ฉันได้ปากกาไหม
สาธุวันทามิพุทธัง
สัพพังอปะละพุทธเทรังวากตังปุญญา
ยังสา
สามินา
อนุ
อนุโมทิตาพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตาพังสาธุสา
อาเสียว
เออ
นั่นแหละไม่ใช่เออเอายกขึ้นสูงหน่อยวันนี้ขอให้รวย มาเคาะเคาะ
อยาก
เออเคาะสิเออเคาะเลยเออ
เฮงเฮงรวยรวย
แล้วคนนั้นล่ะ
อืม
ไหนอะ
นี่
พอแล้ว
เคาะแล้วอ๋อ โชคดีนะ อืมคนนี้ล่ะอ๋อรวยถ้ารวยเยอะแล้วเขารวยกันหมดแล้วใครจะมาช่วยพ่อเราอ่ะ
เออ
ฮะ อ่า คิดมากละคิดมากละ อ่า อืม
พระทุกอย่างที่เขาเล่นกันอยู่อยู่ที่ผม
ในโลก
อยู่ที่เนี้ยเยอะครับ
อืม
ร้อยละฮะห้าสิบต้องมีครับ
โอ้โห
เช่าพระไปปีสามปีสี่ปีเช่าพระไปน่าจะสองสามร้อยล้านครับผม
อืม อืม
ไหนแม่ตู้ใหญ่
นี่ไงครับ
นี่ครับแม่ตุ้ย
หน้าครูบา
อันนี้ครูบาเจิมให้
ในเมืองนอก
เออ
ของทนสิทธิ์เลยผมก็มีครับ
ใช่ มีคนคิด มีทุกอย่างเลย อ่า ครับผม ครับ วัดไหนวัดบวชจะไม่รู้จะเอาอะไร บ้านเต็ม มีเยอะกว่าวัดเอง เลยไม่รู้จะเอาอะไรให้แล้ว
อาลาครูบาครับลาครูบา
ดีดีดี
ครับสาธุสาธุครับครูบาครับ สาธุครับ สาธุครับ สาธุครับสาธุครับ สาธุครับ
เอาเอาเอาแบ่งกันแล้วแบ่งกันแล้ว
เก่งมากเลยครับ ไปไปไป